ตัวของมาตรา 9 ปีนี้เป็นพระเอกนะครับเป็นหนึ่งในพระเอกเลยนะครับมาตรา 9 เนี่ยเมื่อกี้เราดูอนุมาตรา 1 ไปแล้ว เรามาดูอนุมาตรา 2 กันสักหน่อย อนุมาตรา2เนี่ยเป็นเรื่องของจำนวนหนี้ครับจำนวนหนี้ที่โจทก์จะฟ้องลูกหนี้เป็นคดีล้มละลายได้เนี่ยนะครับมีอยู่2ขยักด้วยกัน ถ้าลูกหนี้เป็นบุคคลธรรมดาจำนวนหนี้ที่จะฟ้องจะต้องมีจำนวนเท่าไหร่ฮะไม่น้อยกว่า1ล้านบาทแต่ถ้าลูกหนี้เป็นนิติบุคคลต้องไม่น้อยกว่า2ล้านบาทประเด็นตรงนี้อาจารย์พูดว่าดูดีๆนะดูดีๆว่าโจทก์ฟ้องใครถ้าลูกหนี้เป็นนิติบุคคลต้องไม่น้อยกว่า2ล้านถ้าลูกหนี้เป็นบุคคลธรรมดาต้องไม่น้อยกว่า1ล้านโอเคไหมตรงนี้ทีนี้สุดท้ายครับหลักเกณฑ์สุดท้ายมาตรา 9 อนุมาตรา 3 3 ดาวเลยเน้นไม่เน้นนะฮะ3ดาวเลยหนี้ของโจทก์ที่นำมาฟ้องจำเลยเป็นคดีล้มละลายจะต้องเป็นหนี้ที่อาจกำหนดจำนวนได้โดยแน่นอนไม่ว่าหนี้นั้นจะถึงกำหนดชำระโดยพลันหรือในอนาคตเวลาเอาไปเขียนตอบเขียนเต็มนะพวกเรา